ตลาดลาวที่โดนนะตลาดลาวโดนกันมาก
แต่ของป้ามันดวงดีเนี่ย
คือมาข้างล่างเนี่ยสาขา แต่ช่วงตรงรถจอดตรงนี้นะแต่เห็นไกล ป้าห้อยกระเป๋าไว้เนี่ยกำลังลงร้านจัดร้านแล้วมันมาฉกกระเป๋าไป
ป้าคนร้ายมันลักษณะมายังไงให้ใส่ชุดข้าราชการเลยเหรอ
ใส่ชุดราชการ
เหรอ
ข้าราชการสีอะไรบ้าง
สีกากีนั่นแหละตัวเตี้ยๆ
ครึ่งตัวเหรอ
อืม
หรือเต็มเลย
ใส่เต็มตัวนั่นแหละใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
มัน
ไว้ผมบ๊อบ
หนูเป็นนักข่าว
คือยังไงนะครับเขามายืนประชิดตัวป้าเลยเหรอ
มันมายืนข้างหลังเนี่ยข้างหลังร้านเนี่ย
เหรอ อ๋อ แล้วกระเป๋าว่าฉกไปยังไงอะครับ
กระเป๋าห้อยไว้ที่เต็นท์ ตรงถุง
อ๋อกระเป๋าห้อยนั้น
แต่มันก็มาฉกเอาตรงนั้นเนี่ย
พฤติกรรมเขายังไงอะครับเขามาแบบไหน
เขามาคุยก็บอกว่าปลัดให้เขามาหาคนทำน้ำยาไปเลี้ยงแขก
โอ้อ้างปลัดเลยเหรอ
ปลัดเขาบอกก็ปลัดแต่ผมถามแฟนก็ถามว่าอยู่เทศบาลไหนเขาก็ไม่บอกว่าอยู่ไหน
เหรอคนร้ายมายังไงครับขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอไซค์มา
อืมหลังก่อเหตุเสร็จวิ่งไปทางไหนอะครับ
วิ่งไปทางตลาดลาวนั่นแหละ
อ๋อก็คือไปเส้นนี้เลย
ออกไปทางตลาดลาว
คนร้ายมันได้อะไรไปบ้างครับในกระเป๋าอะ
ได้ลอตเตอรี่ไป10 ใบ
เออ
ตังค์ไม่กี่บาทหรอก
สดอีกเท่าไหร่อะครับ
เงินสด100 กว่าบาทเงินสดไม่เยอะหรอก
อ๋อแต่พูดง่ายๆว่าในนั้นน่ะลอตเตอรี่10 ใบมีถูกรางวัล2
ใช่
ใบ
ถูก2 ใบ
เลขอะไรครับ
เลข05จ้ะ
อืม
จำได้อยู่ซื้อไว้
ป้าเพิ่งเคยโดนเหรอ
ใช่
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต
ป้าแขวนอยู่ยังไงตรงไหนอะ
กระเป๋าแขวนอยู่ตรงถุงนี่แหละ
ถุงพลาสติกเนี่ยเหรอชี้นิดนึงอะครับตรงไหน
จ้ะ เนี่ยตรงนี้ นิดเดียวเขาจะอยู่เนี้ย มันก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
เงินสด100 กว่าบาท
100 กว่าบาทตังค์
ลอตเตอรี่10 ใบ
จ้ะ เราก็ลำบากกันแล้วหากินอ่ะยังจะมา ไอ้นี่กันอีก ช่วงโควิดก็หากินลำบากอยู่แล้ว
ขอให้โจรเอากระเป๋ามาคืนแล้วเอาลอตเตอรี่มาคืนนี้
จ้ะ
ใช่ไหม
ขอแค่นั้นแหละไม่เอาเรื่องหรอก
อ๋อ
เอกสาร
แต่เบื้องต้นก็คือไปแจ้งความแล้วนะ
ขอเอกสารคืน
แจ้งความที่สภ.มาบพุดแล้วนะ
จะไปแจ้งความไปแล้ว
นี่คือมอเตอร์ไซค์มา
อันนี้เป็นชุดนะคะ
คนร้ายเอามอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมป้าชี้นิดนึงจอดอยู่ตรงช่วงไหน
จ้ะจอดหน้าเซเว่นนี่แหละ จอดตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเสาเนี่ยหน้าเซเว่นเนี่ย
นะ
ค่ะ
แล้วคนร้ายมันแต่งตัวเป็นข้าราชการเลยเหรอ
ชุดข้าราชการ
ชุดข้าราชการแต่งยังไงครับเป็นยังไง
ผู้หญิงแต่งชุดข้าราชการ
เสื้อสีน้ำตาล
ชุดสีกากีนี่เนี่ยชุด ทั้งชุดอ่ะ
มาคนเดียว
คนเดียวเข้ามาถาม ว่าใครรับทำน้ำยาขนมจีน ว่าปลัดให้มา
อ๋ออ้างปลัดเลย
ให้ปลัดให้มาสั่งจะไปทำบุญเลี้ยงพระเช้าแล้วก็เลี้ยงคนด้วยเลย
แล้วมันเข้ามาฉกกระเป๋าได้ไง
ก็เข้ามายืนคุยในร้านนะเรากำลังจัดร้าน
ร้านแบบนี้เลย
ครับเข้ามาคุยมายืนตรงนี้
อ๋อ แล้วกระเป๋าเราแขวนอยู่ตรงไหนครับ
เป๋าแขวน
เดี๋ยวนะ อ๋อแขวนอยู่ตรงถุงพลาสติกนั่นนะ
ครับ
ตอนคนร้ายก่อเหตุเนี่ยเราก็ขายของวุ่นๆอยู่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ยังไม่ได้ขายกำลังตั้งร้าน
กำลังลงของยังไม่ได้ขายจ้ะ
ข้างร้าน
กำลังลงร้าน
ไว้ใจ
ป้าแล้วป้าเชื่อไหมว่าเป็นข้าราชการจริง
ไม่เชื่อหรอกมันคงจะแอบอ้างมากกว่า
ๆอ๋อแอบอ้างไปซื้อชุดข้าราชการมาใส่เหรอ
ใช่เข้ามันมีเข้าเยอะแยะตรงนี้
อืม
เห็นแต่ว่ามันหันมาเห็นมันกำลังแบบ เหมือนถอดเสื้อเอามาคลุม
คุมกระเป๋าเราที่มันหยิบอะนะ
คลุมมือไว้เพราะว่ามันไม่มีอะไรใส่ว่ามันเป็นชุดราชการกระเป๋าอะไรมันเล็ก
กระเป๋าเสร็จ
ถอด ก็มันถอดเสื้อคลุม เห็นแต่มันเอาถอดเสื้อคลุมมาคลุม
โอ้
เหมือนแบบมันร้อนนะแต่มันกำลังร้อนจริงๆนะเพราะช่วงเที่ยงครึ่งกว่า
เอาเสื้อคลุมแล้วก็หุ้ม
คลุมมือคลุมแขนคลุมกระเป๋าไว้
กระเป๋า แล้วก็ไปเลย
ยังยืนคุยต่อมันยังเหลือโทรศัพท์ในกระเป๋าอีกเครื่องไง
เวลาเขามาซื้อของคนนะก็ถูกนะ
อ๋อยังตีเนียนอีก
พอตอนนี้มันเอาไม่ได้มันก็เลยบอกเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาใหม่เขา
ยืนคุยต่อ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาถามไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งว่าเขาจะรับทำน้ำยาไหมอะไรไหม
มัน อ๋อตีเนียนชวนคุยอีก
ครับ
ดีไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปอีกเครื่องนึง
ครับ